เนี่ยทางพี่หันไปเอ็นเนี่ยลองกดมุมมองคนที่สามดิเห็นอะไรในป่าไหม
อ๋อเห็นละ cabin จริงของแท้เลย
คาบินใช่ไหม
ใช่ cabin
อ้าวไอ้เหี้ย เอาไงดีเรา
จะเหลือเหรอ
สวีปไหมมีของงัดด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยว หาที่จอดกัน
ขวาขวาขวาจอดขวาเลย นี่แหละ RPK มีกี่นัดเนี่ย
โม
โอ้เต็ม <coughs> กางเกงกูก็ ส้มแป๊ดเลย
ตอน
เดี๋ยวเอาของ ผมใช้ปืนพกดีไหม
เอาลูกซองไปเล่นบ้านเอาลูกซอง
เอา RPK เอาเก็บแล้วกัน
ไปเล่นบ้านเนี่ย
เอาลูก
เอาลูกซองใส่สลักอ่ะ
ผม
แอดวาวมีลูกเปล่าวะแม่งลืมซื้อแอดวาว เฮ้ยมี13นัดตายอยู่ตัวหนึ่ง
มาเอาลูกซองไปเลดบ้านกัน
ตายยิงตายอยู่ตัวหนึ่ง13นัด
เอากระเป๋าเก็บรถก่อน เดี๋ยวแตก
เอาละครับ
ไป
การเรียนบ้านให้แอดมินดูอยู่กับไอ้พวก มาแรกเล่นบ้านคนเลยวัน
<laughs> ไอ้โจ๊กเกอร์มาวันแรกมึงก็เอาเลยนะ
บอกผมกับแอม คือแบบผมกับแอมเมืองพวกนี้ไปเยอะเลยอ่ะ ผมบอกเลยเยอะจริงๆนะ เจอบ้านใครงัดหมดระเบิดทิ้งหมด เจอรถใครก็งัดเอาของไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหมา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  เวนโดนหมา ยิงหมาได้ไหม
มันจะรู้ดิ
ยิงมันก็รู้เลยทำไงอ่ะ
ไม่ยิงก็ได้มั้งยิงแม่งเฮ้ย
อุ้ยสอง
ลากเข้าหมู่บ้าน
โดนกัดไม่ไหวแล้วอู้กัดหมากัดแรงอะเนี่ย ต้องยิงว่ะพี่อุ้ยอุ้ยหมากระโดดใส่เชี่ย
ต้องยิงยิงเลยยิงเลย ต้องยิงต้องยิง
อุ้ยเชี่ย อุ้ยมีหมีอีกโอ้โห หมีพี่หมีเอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยอยู่ในป่า โอ้โห เจ็บ
The fuck สับหมีก่อนเลย
โอ้โห สับหมีลากขึ้นรถ
ไปกิน
สับหมีลากขึ้นรถ ผมลืมว่ากระสุน อยู่ในรถ
กูมี200กว่าโล ไว้บังเกอร์สงครามโลกให้ตายเหอะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่บ้านเหรอเอ้านึกว่า cabin แม่งเหมือน cabin ชิบหาย
จบ จบและ
เฮ้ย airdrop
จบและ
airdrop อยู่ใกล้ๆเราอยู่ตรงตูดเราเนี่ย
ไปเอา airdrop ดีกว่าเอาไอ้ไขควงแดงในรถ
ไปเอา airdrop
เพราะมันห่างจากรถเรานิดเดียวเองนี่หว่า
27ที่ซ่อมรถที่ซ่อมยาง
เฮ้ยเอาเสียงรถไปเลยเนี่ยรถไปเลย
ถุงมือกับหน้ากาก โอ้โหหมวกคริสต์มาสเค้ก
ไอ้ respirator อะ
<laughs> เค้กได้เค้ก
เก็บปลั๊กเปิดอะไรวะเนี่ย
ได้หมวกคริสต์มาสใส่เลยแล้วกัน โอ้กางเกงกิลลี่
เอาไปขายก็ได้นะถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่
โอ้โหลูกซอง กับกระสุน2กล่องหมดละ
เจอรถไถ
ไม่ได้ชิ้นส่วนได้เค้กมา
เอาไปกินแก้น้ำตาลได้เลย เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
หาแล้วจะยิงยังไงโดน ได้ยินเสียงอยู่นะ
บินไปไหนวะ เดี๋ยวมันจอดแล้ว ใช่ป่าวะ ถ้าเสียงนี้น่าจะจอดนะ ปล้นเครื่องบินด้วยแม่งเลยสัตว์
ผมอ้อมหลังนะ
เห็นเครื่องบินอยู่ใช่ไหมมันต้องเอาเครื่องบินอะ
มันเปิดประตูอยู่ ผมดักเครื่องบิน
ไอตอนแรกจอร์จปิดไว้ใช่ไหม
ใช่ผมปิดไว้ โอ้ยเหี้ยแม่งเหนื่อย มันขึ้นเครื่องบินดิกูยิงเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูหนีละ ไอ้โดนเวน จอร์จเจอไหมเจอไหม
เจอมันกำลังขับเครื่องบินพี่ มันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันแล้วสัตว์เอ้ย
อุ้ยผีในป่าวิ่งมา ผมยิงมันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้วิ่งวิ่งวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
โอ้เหนื่อยซอมบี้วิ่งตามผมเต็มเลยเป็น10เลยเนี่ย เอาระเบิด เฮียเครื่องบินระเบิด
ไม่ระเบิดผมระเบิดผม
เอาเหรอนึกว่าเครื่องบินระเบิด
ผมเห็นละผมเห็นละ
ไปไปไล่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 
มันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่าผมเล็งมันอยู่ จอร์จประกบซ้ายมาหน่อย
อ่ะผมอยู่ซ้าย
มันอยู่ในป่าชายป่าเนี่ยผมกำลังวิ่งตรงไปหามันเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะพี่ยิง Barrett เหรอ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
มันยิงว่ะมันยิงมาหาผมอ่ะ Barrett มั้งเนี่ย อุ้ยเหนื่อยว่ะเชี่ยแม่ง มันเหมือน Barrett นะพี่ เฮ้ยพี่ตายว่ะ
อุ้ยตายตายตาย
เชี่ยอยู่ไหนวะ
มันเป๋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 
อยู่ไหนอะ
อยู่ใกล้ศพพี่เลยเป็นพุ่มไม้มันเป๋มันเป๋ไม่รอดหรอกกูบอกเลยมึงอ่ะ <laughs> มันไม่รอดหรอก กูโดดไป เดี๋ยวศพพี่อ่ะ
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
พุ่มไม้พุ่มไม้รอดูพุ่มไม้ดีๆ ไอ้เหี้ยเอ้ย หลบแล้วกู
โอ้ยเชี่ยแม่งเหนื่อย
ตอบ
แตก
มันเขียนครั้งแรกเลย
ตายแล้ว
มาตายใช่ไหม
SM ไอ้เหี้ยซอมบี้มา
มันชื่อว่าอะไรนะ
โอ้ SM
SM ใครวะ
โอ้ผีอีเหี้ยผี ไม่เอา โอ้มาเป็นร้อยพี่ โอ้ เหี้ยผีมาเป็นร้อยโอ้ my god
ผมไม่เห็นชื่ออะตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยอาหารเนี่ยข้าคนสะใจแล้วเว้ยขนาดตายไปอีกเว้ย
SM
สวัสดีหลังสวัสดี
โอ้โหเชี่ยผีโคตรเยอะ โอ้โหวิน เอ้ยเดินซิกแซกเดินซิกแซกกูต้องเดินซิกแซก
แล้วศพผมอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างต้นไม้พี่
แถวโจ๊กเกอร์ไหม
ไม่ อยู่แถวๆหน้าผมอะ ตัวมันก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
อ๋อเห็นละเห็นละมันอยู่ศพพี่
เดี๋ยวมึงเจอ
วู้ มันเว้ยมาแค่นี้กูก็สนุกละ
<laughs> ได้เครื่องบินชื่อ SM จำ fame point ไม่ได้แต่50 60นี่หรอมั้ง
SM อ่ะ
ใช่
อาดามเป้า
เครื่องบินล็อก เอออาดัมเอออาดัมอาดัมผมก็อ่านไม่ออก
งัดดิ
<laughs> เออ
ไอ้เหี้ยหัวหายเลยสัตว์โคตรโหด
เครื่องบินเหลือ80%
เฮ้ยดาคูนอฟ ใช่ไหม อาดัมจริงด้วย ดูของมึงหน่อย เซตล็อกพิกอุ้ยเอาของมางัดนี่ มีไขควง40
เฮ้ยเอามาเอามา
กระเป๋าไปใช้แล้วกันเก็บ
เอา
เอาเสื้อนักบินมาด้วยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมันของร้อยมึง เดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมิน
มันของร้อยหมดเลย
ไอ้เหี้ยแอดมินวะเนี่ย ผมเก็บชุดแล้วนะ
ง่ายอดัม
ผมเก็บแล้วนะ
เก็บแล้วใส่ชุดนักบินไปเลยเดี๋ยว
เออ
เก็บกิลลี่กัน
เฮ้ยรองเท้านี่ไงรองเท้าดำพี่
เราเจอกันซะแล้ว เออเปลี่ยนเดี๋ยวพี่เปลี่ยน
อุ้ยเชี่ยเงิน20,000ในเสื้อ
อะ
เชี่ยเงิน20,000ในเสื้อโอ้ my god
รวยแล้วเหี้ยเรารวยแล้วโว้ย
ไอ้เหี้ยไปงานรถมัน
ไปงัดเครื่องบินงัดเครื่องบินงัดเครื่องบิน
มันจะไม่มาเตะผมใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยล็อกทองพี่งัดไหม อ่ะพี่งัดดีกว่าไป
เอาให้ไงนะ เอาให้มันหมดเลยงัดให้หมดเลย ครับช่วยกัน หาอีกสัก2กล่องลองดู
พี่ดูข้างหน้านะเดี๋ยวผมดูข้างหลังว่ามันจะมาไหม
เอางี้ เองเอาดากูนอฟไปนอนซุ่มแต่ชุดกิลลี่ด้วย เดี๋ยวพี่งัดเอง บอก
ให้ผมคราฟไหมหรือว่าพี่จะคราฟเอง
เดี๋ยวครับเองเป็นล็อกเป็นล็อกเลย หามุมล็อก วิ่งช้าแม่งโลกเข้าไปใหญ่ไอ้เหี้ยควักปืนสั้นมายิงแต่แม่งยิงแม่นมากเข้าหน้าหมดเลย ชุดเกราะแทบไม่ลด ถ้ามันเอา9 มมยิงชุดเกราะยังไงก็ไม่เข้าอันนี้มันยิงหน้าผมเลย แล้วนะไอ้เหี้ยสองทีหลุดจ้า
เฮ้ยเดี๋ยว ผมเห็นเหมือนนั่นไงมันวิ่งอยู่ขวามือพี่อยู่หน้ารถเลยไอ้ต้นไม้ เห็นเสื้อส้มไหม อยู่ฝั่งนู้นผมเห็นมาละ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ทางเครื่องบินส่องไปอ่ะอยู่พุ่มไม้ทางนู้นอ่ะ ผมยิงแล้วพุ่มไม้ตรงนี้
พี่ไม่เห็นอ่ะ
ตายแล้วพี่ ตายแล้วผมยิงตายแล้ว
ตรงไหนตรงไหน พี่เดินถูกไหมบอกพี่หน่อย
ถูกตรงไปอีก ขวานิดนึง ขวานิดนึงไปทางขวาอีกตรงไปอีก
ขวามืออย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ เห็นปะเสื้อส้มข้างหน้า ซ้าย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 หันทางซ้าย
อ๋อเห็นแล้ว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 
เออนั่นแหละ ฮ่าฮ่าเอาปืนมึงยิงมึงนี่แหละไอ้สัตว์ <laughs> วัดระยะไม่ได้ด้วยนะผมกดสุ่มๆแล้วก็ยิงไป ไป
มันจะเอาหอกมาเสียบพี่ไอ้เหี้ย
มันจะโอ้โหเสียว
เฮ้ยทำยังไงกับไอ้เครื่องบินดีวะงัดเสร็จแล้วอะ
เอาก็ ขับดิ
เอางี้ไอ้โจ๊กขับเป็นไหมเอาไปจอด C2 แล้วขาย
โอ้โห เออผมไม่มั่นใจการขับเครื่องบินของตัวเอง
เอามางั้นพี่ขับงั้นโจ๊กไปขับรถนะ
เออให้ผมขับเครื่องบินก็ได้มาเดี๋ยวผมขับเอง ถ้าแตกก็ผมผิดเองมา พี่เอาเอ้ยเดี๋ยวเอาของไปเก็บรถก่อนดีกว่าไหม หรือว่าไงของผมเต็มตัวเลยอะ
อุ้ย กระเป๋ามันเพียบเลย นี่มาหาผมก่อน
โอเค
ที่ซ่อมเครื่องบินเต็มเลย 100% หมดเลยด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงสุลต่านปะเนี่ย
มาดูดิ100หมดเลย
โอ้ยเหนื่อย
ป้าดไอ้100%เนี่ยอันหนึ่งแพงมากเลยนะบอกไว้ก่อน นี่มันล็อกกากผมงัดไป2 ทีหลุดอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยมาดูก็ได้เนี่ยไขควงทับ40เหลือ38เนี่ย
อืม
เนี่ยดูมาดู
ขับไป safe zone เหรอ
งัดไป2 ทีหลุดเลย
แล้วล็อกอ่ะเราไม่มีล็อกใส่นะ
ใช่ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมเอากระเป๋าเอาเปล่าใส่นี่ เอางี้ ขับไปจอดแถวแถว นำสี่
เออ
ของC2เออ
ผมไปจอดสนามบินแล้วกันนะที่เติมน้ำมันเครื่องบินไหม
เอางี้แถว มันเยอะอะน้ำมันเยอะอยู่นะเต็มเชือกเต็มเลย
เออ ตรงนั้นมันถึงโล่งอ่ะ
ไม่งั้นเอา ไปแถวที่เราคิดว่าตั้งบ้านเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆเลย
ถ้างั้นเอาเป็นสนามบินที่เติมน้ำมัน A4 นะตรงนั้นเลย
เออขี่ไปนั่นเลย
เออ
ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจลงคีย์บ็อกก่อนพรุ่งนี้ลงได้อยู่ เอาเงินไปซื้ออาวุธดีกว่าวันเนี้ย ฝากไปไว้ตรงนั้นเลย เปลี่ยนจากภารกิจลงทีบ็อกกลับบ้านละ รวยอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วว้าวว้าวในเครื่องบินเว้ย
เอาแล้วไม่เอาของในตัวเก็บก่อนนะ
เออไม่เป็นไรพี่ค่อยจอด ค่อยจอดทีเดียว
จะไม่แตกหรอกมั้ง
ไม่แตกหรอก หวังว่าจะไม่มีคนนะ
รู้อยู่ใช่ไหมว่าตอน landing อ่ะความเร็วต้อง130นะถึงจะพอดี กด spacebar มันจะค่อยๆผ่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆพอ130ปุ๊บค่อยเอา เขาเรียกว่าอะไรเอาล้อแตะพื้นอ่ะ130 110 120เนี่ยค่อยเอาล้อแตะพื้น เป็นทริค ที่ดูมา มันจะจอดนิ่มมาก ได้อดัมมา2 อันเลยครับ เอ้ยดูด <laughs> อดัมบอกแม่งเอ้ยกูตายประมาณเนี้ย
<laughs>
เอ้ยดูดเอ้ยเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
เอ้ยไม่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 กดผิดกดผิดกดผิดเอ้ยไม่โดดไม่โดดไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกด F เฉยเลย ไอ้เวน โอ้ยผมตกตายแล้วพี่
จำตกตายได้ไหมล่ะตัวตรงไหน
เวน
ตัวตรงไหน
เออ ไอ้เหี้ยไปกับเครื่องบินแล้วของอ่ะ
ไม่ถ้าโดดอ่ะมันไม่ไปกับเครื่องบินแต่
ไม่ไม่ไม่ผมเอาปืนไว้ในเครื่องบินจบแล้ว
อ้าวเชียละ
จบแล้ว
ตกแถวไหนวะไปกู้อาจจะไม่แตกก็ได้ อาจจะหัวทิ่มเฉยๆก็ได้
ผม ไม่คือ ผมกดตัวดีแล้วมันไปโดนตัว F อ่ะไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหแม่งพลาดเลย
ตกแถวไหนวะอาจจะไม่แตกก็ได้บินไปดูก่อน
แม่งเครื่องบินไปไหนวะ เครื่องบินยังอยู่สูงอยู่นะมันน่าจะไป อยู่เทวสู่โซน Z4 แล้วมั้ง
ฮะ บินไปนู่นเลยเหรอ
ผมกำลังจะโค้งกลับมาไอเนี่ยแล้วแม่งกดตัวดีไอ้เหี้ยแม่ง ไปโดนตัว F เฉยเลยโอ้พลาดโคตรพลาดเลย
ไอ้เหี้ยแล้ว ของในนั้นด้วย
เออของอยู่ในนั้นด้วยจบเลย
ทิ้ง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 เกิด B4 มา ยังเหลือที่ซ่อมเครื่องบินอยู่กับพี่อ่ะแบบ 100% อ่ะขายราคาดีอยู่นะต้องห่วง ไปเข้าแผนเดิมลงคลิปบล็อกเดิม
พลาดพลาด ผมพลาดเองผมพลาดเองไอ้เหี้ยแม่งกดไปกดโดนตัว F เฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับลงคลิปบล็อกเดิมมาโดด
แล้วมัน cancel ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแม่งอยู่เฉยๆแม่งก็กดโดดเลยเวน
มาหาพี่
B4 นะ
ลงคลิปบล็อกต่อดีกว่า ใช่ใช่
พลาดพลาดพลาด
โอ้ยลาบลอยอุตส่าห์มาไปซะละ
โอ้ ไปซะแล้ว บุญมีแต่กำบัง บุญมีแต่กำบังเฮ้ย
เออ เข้าคอนเซปต์เลย มีบุญอุตส่าห์ได้ค่าแม่งของอย่างเยอะ แต่ว่าพี่ยังเอาไอ้นั่นมาได้อยู่ที่ในแง่ดี เอาที่ซ่อมเครื่องบินมาได้อยู่ แต่คุณน้องว่ะแต่ช่างมันเถอะก็ไปเอาในคิวบ็อก มีแน่นอนอ่ะ ไอ้พวกแอดมินสองคนนี้แม่งน่าจะดูแล้วขำกากเลยมั้ง
ไอ้เหี้ยแม่งกดหลงไปกด
แบบ
F เฉยโอ้ยเวน
ไอ้ ไอ้คนคงนั่งขำแบบ what the fuck คนทำอะไรกันเนี่ยเครื่องบินทำไม
ไอ้เหี้ยแม่งกำลังกด D ไอ้สัตว์แม่งไหลไปกด
น่าจะขำกากเลย
F เฉยเลยโคตรพลาด
เหมือนพี่บินโดรนเจอคนโดดร่มใส่ปลายยอดไม้แล้วก็โดดลงมาฆ่าตัวตายนั่นแหละ แม่งอย่างฮาเลย
แอดมินเป็นผู้หญิงเหรอใช่ไหม
ร่มไปฆ่า ใช่ใช่ยังไงเห็นชื่อแล้วเฮดเฮดมินผู้หญิง เฮ้ยก็กระบะแดงกระบะแดง เอากระบะเอากระบะ
ไหนกระบะแดงผมทำไมยังไม่เห็นวะ
นี่ในหมู่บ้านน่ะในหมู่บ้าน
อ๋อ ผมยังไม่ได้เดินสำรวจผีแม่งเยอะ ถังน้ำมันมีไหม
มีอยู่ในเครื่องมีรถ
โอ้ยผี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 โอ้0%หมดเลย
ขับได้อยู่นะ
ขับได้ ขับมือเดียวด้วยมืออีกมือหนึ่งถือปืน
โก
Welcome, dear convicts. This is Killbox, a place where we make your dreams become nightmares.
อันนี้ล็อกกาก2อันผมไขเลย นะ
I hope you don't die too early and spoil our family Teletubbies.
ไปเลย ไปเลย ใครแบบไม่ต้องใส่ถุงมือนะไอ้ล็อกตา
Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can.
มือครับ
One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
หลุดหนึ่ง
เดี๋ยวเราตอบแล้ว
หลุดสองหลุดห้องนี้หลุดแล้ว
ไม่เจอรูเลยวะ
อ๋อหลุด
The Kill Box is brought to
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมเคลียร์เองผม
you by the Tech One Corporation.
เคลียร์เอง
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
ให้หารูไม่ค่อยเจอรูเลย อ๋อคุณเด็ด เห็นแล้ว เอา อาร์เมอร์ ดูถุงมือเลยเด้อ
อ๋อโอเค ได้อีกห้อง
Remember,
75
เฮ้ย
all contestants on the Scum Island came here
ซอมบี้ ลง
ซอมบี้มาซอมบี้มา
voluntarily. They volunteered as soon as they chose to break the law.
หมดแล้วมั้งเนี่ย
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
เดี๋ยวเวลาเมื่อกี้ เสริมหน้าตู้กัน
เทียนไขเอาไปทำอะไรนะ
จุดเฉยๆแหละ จุดไม่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ประกอบฉากอะ คล้ายๆบ้านผีสิงอะ หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วพี่
อ่ะออก
น่ะ
30 seconds left.
แล้ว
At this point, you can either get out or become part of the decor. Our lasers tend to do that.
ของในพื้นผมเก็บเองนะ
10 seconds mark.
ได้
5, 4, 3.
เฮ้ย
ขวานด้วย
ขอล็อกกากอันนึงนะ
เลย วางระเบิดก่อน ถ้ามันยังงัดอ่ะมันต้องงัดประตูใหญ่
ถ้า
แน่นอนเพราะว่าเราต้องเอารถเอาออก
ผมก็ใส่ล็อกทองอัน
ตัวเล็กตัวเล็กใส่ล็อกกระถางไว้เลย ตัวใหญ่ใส่ล็อกทองไว้มันเข้ามามันก็ต้องมางัดรถอีกทีหนึ่งไง ถ้ามันพังก็พังไป แต่ว่างัดเข้ามาก็ต้องเอาของหรอว่าแต่งัดมาพังมันต้องแบบแค้นกันมาก่อนอ่ะเออ
ผมดิดตัวแล้วนะพี่ไม่ไหวละง่วงละไปละ
เหมือนกันเลยวางระเบิดให้ก่อน